เรื่องราวความรักจากปากกัญจน์ ภักดีวิจิตรและแฟนค่ะ จากกรณีของกอล์ฟ กัญจน์ ภักดีวิจิตร เจ้าของตำนานปิ้งไก่ ลูกชายของผู้กำกับชื่อดังอย่างฉลอง ภักดีวิจิตรได้ออกมาอวดโมเมนต์หวานจับมือกับชายหนุ่ม และยืนหันหลังผ่านโซเชียล ใน ติ๊กต็อก ยังมีการลงคลิปหวานหอมแก้มกันไปอีก กับเควินดาราหนุ่ม งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับได้เข้าไปคอมเมนต์กันค่ะ รวมทั้งสำนักข่าวและเพจต่างๆ มีการนำเสนอข่าวกันเป็นจำนวนมาก ด้านแฟนหนุ่มตัวจริงของกัญจน์ก็ได้เปิดเผยและเคลื่อนไหวผ่าน ติ๊กต็อก พร้อมเผยว่า สวัสดีครับ ผมชื่อปายหรือสปาย หลายคนอาจจะเห็นตามเพจข่าวต่างๆแล้ว แล้วสงสัยว่าเป็นใคร แฟนตัวจริงของพี่กอล์ฟหรือเปล่า จริงๆ ปายกับพี่กอล์ฟเราคบกันมานานหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้เปิดตัวไปเที่ยวกันหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย ก็ไปด้วยกันทุกที่แต่ไม่ได้มีโอกาสลงรูป แต่ผาที่ล่าสุดที่จับมือหันหลังก็คือปายนั่นแหละ หลายคนก็สงสัยว่าแล้วสรุปคนชื่อเคคือใคร คนชื่อเคคือพี่ของปาย แล้วก็เป็นน้องของพี่กอล์ฟที่เคยแสดงร่วมกันพร้อมกับฝากผลงานของพี่แกไว้ด้วยนะ เป็นนักแสดงอิสระ ฝากผลงานของพี่กอล์ฟแล้วก็สปายไว้ด้วย ถ้าอยากให้เราสองคนทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้นะ เราก็สัมผัสถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กันและบอกเลยค่ะว่าฟังไปก็เขินไป ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับทราบ เพราะจุดเริ่มต้นของความรักก็มาจากสถานที่ที่เจอกัน สถานที่ยอดฮิตหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ จริงๆ เห็นพี่ก๊อฟมานานแล้วหลายปี แล้วก็คุยกันมานานแล้ว แต่เพิ่งคบกันได้ 3-4 เดือน ยอมรับว่าไม่กดดัน เนื่องจากคนรอบตัวก็ทราบกันอยู่แล้ว ว่าทั้งคู่ตกลงเป็นแฟน สปายก็บอกว่ารู้สึกดีและขอบคุณทุกคนที่ยอมเปิดใจให้กัน หลังจากที่บอกออกไปก็ทำให้หลายคนรู้จักมากขึ้น และไม่ลำบากใจว่าใครจะรู้จักความรักในรูปแบบของคนสองคน และดีใจที่สังคมไทยเปิดกว้างในรูปแบบของความรักที่เป็นเรื่องของคนสองคนมากพอ แต่ถ้าถามว่าประทับใจอะไรกัน ก็อยากจะบอกว่าพี่ก๊อฟแกเป็นคนใจเย็น คุยกันก็ใส่ใจรายละเอียดซึ่งกันและกัน ถ้าทำอะไรผิด เอาแต่ใจตัวเองบ้าง ผมบอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่สามารถคุยกับเราได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ด้วยค่ะ